เสื้อผ้าสองลาย ลายนี้กับลายนี้
อันนี้มันแคบมันแบบหน้า
น่าจะแคบกว่าแม่ เอ้า มันคือแค่นี้อะแม่ หรือสองผืนหรอ เว้ย
มันหน้าแคบได้
แต่จริงก็ไม่ค่อยชอบสีเขียวเท่าไหร่
มันก็บ่ได้พอได้นี่
ไม่เอาหรอก จินเอา จินเอาแบบนี้แหละ
แต่ตัว ใส่ใส่ ก็คือยาวแท้ หน้าแคบเนาะ
อันนี้กว้าง
เดี๋ยวสิตัดให้แต่ตัวอยู่เอาแขนสีอื่น
จินเอาตัวเนี้ย เดี๋ยวให้แม่เย็บ มันก็พอดีแล้วล่ะ แต่ว่าอย่าให้ขืนนะ
นั่นละมัน ก็พอดีฮะละ
ก็ให้มันให้มันยาวกว่าตัวเก่าไง สามสิบแปด นี่สะดือ
สะดืออยู่ไสนี่บอก
นี่ไงสะดือ สามสิบสี่
เส้นมันเนื้อ
อ๋อ เข้าใจได้แบบใดแบบนี้
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวก
<laughs> หน่วยวัดเนี่ยมีทั้งนิ้วทั้งเซน
นี่เอา
แล้วแม่จำได้แบบใดอันไหนเป็นนิ้วอันไหนเป็นเซน
เอาก็จำแล้วกันก็ฮู้กัน
<laughs> เดี๋ยวให้ดูตาราง หน่วยวัดน่ะ
สองนิ้ว
ใส่สัญลักษณ์ละนิ้วนี่ ขีดสองขีดข้างบนนี่คือนิ้ว
สองนิ้วครึ่ง ก็นั่นเบิ่งเอานี่แหละเนาะเฮ้ย
โอ้ อย่างนี้
ตัวบ่ได้เรียนนำตัวก็บ่จักแล้ว
จะเถียงแม่ แม่เรียนมา
เอา เอาอันแปดเนาะ พอบ่แปดนี่ เอาบ่ฮะนี่
เออ ได้อยู่ดอก
แปดนิ้ว แปด
แปดนิ้วเนี่ยแปดเส้นเหรอ
บ่ได้เส้นแล้วเอานิ้วเหรอเนาะนี่แปดเส้นมันก็บ่ล้มแหละ
นะ แล้ว เอาบ่ จะเถียงแม่แม่เรียนมา
สะโพกเด้
นี่แม่เอาเสาตัวนี้ก็ได้นี่ ทวนยาว
นั่นละสะโพกสะโพก อย่ามันบ่ล้มก้น
สามสิบแปด เผื่อไว้
มันบ่น้อยบ่น้อยแล้ว
เออน้อย เอา คือบ่เท่ากับตัวนั้นน่ะเป็นทรงกระบอกไปเลย
อย่ามันอันนั้นโพดเด้เอาบอกเอาสามสิบเก้านี่บอก
อืม
มันก็
มันบ่เท่ากันกับตัวนั้นบ่รอบอกกันเนี่ยมันใกล้เคียงกันเลยนะแม่
มันก็เก้า มันก็เก้าเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้ามันก็อันเดียวกันเออเออ
ถูกมันเท่ากับรอบอกนี่ไง เก้าสิบแปด
เออมัน อันนี้ต้องเข็ดตีเจิดๆลงมาเป็นเก้าสิบเก้าซะ
อ๋อ เอา
ยาวสับเสื้อตัวนี้บอก
ตัวนี้ก็ได้นี่ เออ ตัวนี้ยาวพอดีว่ะ ตัวนั้นมันใหญ่เกิน
สาหกนี่บ่
เอาแม่จะเอาเท่าไหร่อีกสัก
ไปปกก้นนั่นแหละเศร้าเศร้าเจ็ด
เวลาที่นี่ว่าเอาลงอีกก็ได้ เวลายกแขนแล้วโซ่พุงอีกอ่ะ
เด้เศร้าเจ็ด
เออ เวลายกแขนออกนะ เอา
เจ็ด เจ็ด
มีอย่างอีกวัด
พอละ
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู อย่าเถียงแม่แม่เรียนมา อย่าเถียงแม่แม่เรียนมา อันนี้เป็นเซน อันนี้เป็นนิ้ว อันนี้เป็นนิ้ว <laughs> ไม่รู้อันไหนเป็นนิ้ว อันไหนเป็นเซน ตอนนี้กำลัง ร่างแบบ อันนี้เป็นเสื้อเชิ้ต แล้วก็มีกระ กระเป๋าข้างหน้ากระเป๋าหนึ่ง เหมือนเสื้อที่จินใส่ เวลาไป หาหน่อไม้ไปเข้าป่าอะไรเงี้ย ถ้าซื้อเอาก็ มันมันไม่ใช่ผ้าฝ้ายอ่ะ มันร้อน อากาศบ้านเรามันร้อน มันไม่ค่อยมีแบบว่า เออ ผ้าแบบเนี้ย ซื้อเอาก็ ไม่ค่อยถูกใจอยู่แล้วล่ะ บางครั้งแบบไซส์มันแบบไม่ได้ ผ้าขาวม้าเราก็มีเยอะ ลายนี้ ว่างอยู่นะ ดูดิ น่าจะพอดีกับตัวจินอยู่ ได้ได้ได้เสื้อ หวังว่าต้องได้เสื้อหนึ่งตัว <laughs> เปลี่ยนกระดาษแล้ว กระดาษหนังสือพิมพ์ไม่พอ อันนี้ส่วนใดเนี่ย
แผ่นหลัง
วัดทีเดียวแล้วก็เอาแบบนี้ก็ สามารถตัดได้อีกหลายๆตัว เอาเก็บไว้แบบนี้สามารถเก็บไว้เพราะว่ามันเป็น แบบนี้จินจะต้องใช้แบบประจำก็ได้อะไรเงี้ย สีมันเป็นแบบสีตุ่นๆ <laughs> บอกไม่ถูกอะสีมันตุ่นๆ สีมันสีสีเหมือนสีผ้าเก่า แต่ทั้งที่มันก็เป็นผ้าขาวม้า ผืนใหม่ ของใหม่ แต่สีมันจะออกไปแบบ เก่าๆ โอ้บ่พอแท้ละเนาะ
บ่พอได้นี่ ได้โตได้ดิ
โอ้ เสื้อนี้มีแต่ตาบกับตาบบัดนี้
ได้โตนี่
ตัวลายอืม
โตไปได้ เอาตัวนี้มาโต
เนี่ย ดีไซน์บัดนี้ มีแต่อันต่อกับต่อบัดนี้ จะเปลี่ยนแล้วเขาว่า
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน
พอบ่พอแม่เบิ่งแล้ว
บ่พออยู่ดอกแต่สิโต
บอกแล้วเสื้อตัวนี้มีแบบดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ นี่นี่นี่ดูเอาลายเหลืองเนี่ยเหลืองเนี้ยแม่ตัดตรงนี้เออ
เออนี่นี่นี่ เออ
แล้วแล้วตัวนี้ตัวนี้มาต่อ
บ่แล้วมันเพิ่นมีเรือขึ้นมาฮอดพี่
โอ้
เฮามาต่ออยู่พี่ก็ได้
เอาบ่เอาเอาก็ได้ก็ได้เออเอาเออเอาเออถูกเอา
เออ
ลายให้มันตรงกันเลย
นี่นี่ นี่เอาต่อนี่
เออเอาสวยเออเอาเงี้ยละ ตัวลายนั่นละ
ต่อนี่มันบ่ นี่เด้นี่
เอาอันนั้นกัดไว้เหรอ
นี่เด้นี่ต่อนี่เลยนี่
เอาใหม่ ต่อลายผ้า ผ้าไม่พอต้องให้พอ เย็บต่อแขนก่อน
เรื่องบ่สวย
กำลังทำส่วนของปกเสื้อ เมื่อนี้สิเป็นรูปร่างหรือว่ามื่อนี้
มันก็เป็นแล้ว
เอาปกไอ้แขนนี้ได้หรอบ่สะ
เป็นแล้วเรียบร้อยแล้วจะใส่
โอ้บ่ได้ ตามอัปเดต มื้อนี้สิได้เสื้อได้นี่จังหน่อยแล้วเลยได้เนาะแขนมาแล้ว ใส่เบิ่งไหมแขน โอ้เป็นแขนมาแล้วนี่แขน ได้แล้วได้แล้วเตรียมแขน เหลือแต่คอใช่ไหม ส่วนของคอ สะพายกระเป๋า อันนี้ตัดชายเสื้อให้เป็นโค้ง เหลือเจาะรังดูมีเด้งวะ ตัดชายก่อนเย็บเย็บชาย ที่บุรุษบ่แม่
รุดได้ยิบเลยเด้
เป็นตารุดแท้
ยิบสองกลำเลยเด้
ปลายบ่พออีกวะนี่กะ เสื้อตาบของแท้เลย ใจเข้าเข้าใจภาษาว่าเสื้อตาบไหม ผ้าไม่พออะไรเงี้ย <laughs> นี่ไป ไปเย็บต่ออีก ปก เสื้อตาบของแท้ โอ้เนี่ย ไม้บรรทัดโค้ง เย็บชายเสื้อ
เสร็จแล้วยังแต่เจาะรังโดมใส่กระดุม แล้วก็เล็มเส้นได้แต่กระโตมันอีกมัน
ผลงานฝีมือยายแต๋ว เสื้อ นี่เรียบร้อยติดกระดุมเรียบร้อย จากผ้าขาวม้าผืนเดียว ได้เสื้อมาหนึ่งตัว ดูลาย ออกจะเหลืองๆหน่อย เมื่อวานนี้ให้ตาตุยลองมาด้วย ตาตุยเกือบจะเอาไปแล้ว กระเป๋าโอ้นี่ ใช้เวลาประมาณสัก สามวัน เยี่ยมฝีมือยายแต๋ว